ก็ ตอนนี้ผมมา ไลฟ์สดอยู่ที่ ทุ่งนาแห่งหนึ่งครับบอกพื้นที่ยากมากครับ ขับรถเข้ามาเลาะคันคลองห้วยดินจากจุดตรงข้างโรงเรียนสิงหาพาหุมาไกลเป็นหลายกิโลครับ เพื่อได้มาดูจุดแตกนะได้ข่าวว่ามีจุดแตกก็มาเจอตรงนี้นะเป็นจุดเนี้ย อันนี้คือน้ำคลองห้วยดินครับเนี่ยโอ้โห ยุ่งแล้วครับไหลลงทุ่งนาโบกๆเลยงานนี้ นี่ครับเจอแล้วจุดพัง มันจะใหญ่ขึ้นไหมนี่อันนี้คือน้ำจากคลองห้วยดินเลยครับเนี่ย ก็ น้ำเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ยุ่งแล้วตอนนี้ถ้าบิ๊กได้บิ๊กแบ็คถุงนึงนี่สบายเลยครับเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะเป็น ตำบลต้นโพครับหมู่2หมู่3ตำบลต้นโพนะ หมู่2หมู่3ตำบลต้นโพครับนี่ครับ จุดที่พังนะครับไหลลงทุ่งนามหาศาลเลยครับมันจะไปโดนบ้านคนจะไปบ้านผมไหมเนี่ย จะไปโอบบ้านผมไหมเนี่ย แต่ว่าบ้านผมที่ทางเปลี่ยนไปจากปี49แล้วเพราะว่ามีคนมาปลูกบ้านข้างหลัง เขาก็มาถมดินมันก็เหมือนว่าเป็นการชนนะทั้งข้างหลังก็ทั้งข้างๆอ่ะมีการชนครับ ปี49ที่ผมโดนมันไม่มีการชนมันเข้าข้างหลัง อันนี้จะไปถึงบ้านผมมันก็จะโอบหลังเหมือนปี49แต่บ้านผมมีการชนแล้ว นี่ เละเลยครับ เละ มาจนเจอจุดแตกครับเนี่ยหมู่1หมู่2ไม่แน่ใจหรือหมู่1หมู่2หมู่3เนี่ยครับ <laughs> ไม่แน่ใจพื้นที่แต่อยู่ตำบลต้นโพเนี่ยครับ อันเนี้ยคือคลองห้วยดินครับโอ้โหคงไม่มีใครมาแก้ปัญหาแล้วล่ะ สงสัยผู้ใหญ่บ้านปล่อยแล้วครับเนี่ยจุดนี้ครับเนี่ยจุดที่พังเนี่ยครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่1หมู่2หมู่3หมู่4ตำบลต้นโพ เห็นแล้ว มีทางจะจัดการไหมโอ้รถเข้ามาได้ไหมเนี่ย มันก็เข้ายากอะนะพูดถึงอะ บิ๊กแบ็กถุงเดียวอยู่เลยเนี่ยครับเนี่ย บิ๊กแบ็กถุงเดียวอยู่เลย โอ้ ตลอดละงานเนี้ย แต่น้ำมันก็ไปทางนู้นด้วยนะเดี๋ยวไปทางวัดพระนอนด้วยครับเดี๋ยวไปดูวัดพระนอนอีกทีนี่ไหลลงทุ่งตลอดเลยครับเนี่ย ถึงบ้านคนแน่ๆครับงานเนี้ย ถึงคิวหมู่4แล้วครับงานเนี้ย ถึงคิวหมู่4หมู่3หมู่2หมู่1ตำบลต้นโพแล้วครับเตรียมรับแล้วครับ นี่นะฮะ ผมเดินไปไม่ถึงนั่นเละ จริงๆแล้วผมดูแล้วเนี่ยป่าอ้อยเนี่ยมีคราบน้ำลงไปเยอะเหมือนกันนะมองนั่นน่ะตอนนี้ก็จะไปเสริมละงานนี้นี่เข้ามานี่อย่างเละเลยครับเนี่ย เพื่อจะมาให้เห็นกระตาไปได้ข่าวว่ามันแตกอยู่แถวเนี้ย แล้วมันจะมีผลไปถึงบ้านผมด้วย น่าจะเป็นจุดนี้ครับจุดใหญ่สุดนะครับ รับน้ำมหาศาล เดี๋ยวจะไปดูว่าพนอนจากสีอีกทีว่าน้ำธรรมดานะครับทิศทางน้ำเนี่ยมันจะต้องไหลจากเหนือลงใต้นะแต่นี่มันใต้ไปเหนือเพราะตอนนี้น้ำฝั่งใต้มันสูงกว่า ใช่ไหมฮะ ตอนนี้น้ำเนี่ยมันอยู่ฝั่งใต้ มันไหลจากใต้มาเหนือครับตอนนี้เพราะว่าน้ำที่คลองห้วยดินมันถูกกั้นตรงนี้สูงมันก็ สูงกว่ามันก็ต้องไหลลงที่ต่ำอ่ะคือธรรมชาติน้ำ ที่เป็นสัจธรรมก็คือไหลจากสูงลงต่ำ แต่ว่าจริงๆแล้วมันส่วนใหญ่แล้วภาคเหนือมันจะสูงก็ภาคใต้มันก็จะต้องน้ำเหนือนี่ไหลลงใต้ แต่ถ้าตรงภาคใต้ตรงไหนที่มันสูงมันก็ไหลไปทางเหนือครับเช่นตรงนี้ฮะ ตรงนี้ไหลจาก ทางใต้ ไปทางเหนือครับ <laughs> เพราะทางใต้มันสูงกว่าเหนือนอกจากระดับน้ำมันเท่ากันเมื่อไหร่อ่ะ เมื่อนั้นแหละมันจะหยุดไหล อันนี้มันก็ มันจะไปตีอบหลังบ้านผมด้วยไงเดี๋ยวต้องมาดูให้เห็นกับตา นี่ก็ทุ่งนาทั้งนั้นเลย เละเทะหมดแล้วครับงานนี้ นี่ตรงนี้ก็มาซึมเป็นน้ำตกเลยครับนี่ นี่มาอย่างเละเลย เพื่อให้เจอเพราะผมมาตลอดเป็นกิโลนะเข้าจากถนนสายสุพรรณสายหลักมาเนี่ย ผ่านความเละเทะมานี่ครับ ถึงคิวหมู่1หมู่2หมู่3หมู่4ฝั่งคันนี้ฝั่งเนี้ย <laughs> มันมีสองฝั่งมีถนนสิงห์บุรีอ่างทองขั้น ใครที่อยู่บ้านหมู่1หมู่2หมู่3หมู่4ตำบลต้นโพครับแชร์กันไปด้วยนะครับคนแถวนี้นะ นี่นะครับน้ำไหลจาก ห้วยดินนะครับนี่คือคลองห้วยดินครับไหล มาทางนี้แล้วทุ่งนาป่าอ้อยทั้งหลาย จะเข้าโจมตีจุดหลังนะครับ อ๋อระวังตัว รวมทั้งตัวผมด้วยครับ <laughs> ที่บอกคนอื่นเนี่ย แต่ผมมีการชนข้างหลังหน่อยแล้วเพราะมีคนมาปลูกบ้านเขาถมดินกันนะ มีการชนผมปี49ที่ผมโดนอยู่ปีเดียวนี่คือข้างหลังเข้าหลังไม่มีการชนนะข้างๆไม่มีการชน นู่นหมามาจากไหนรู้หมาหลงกันใหญ่เลยครับ โอเคครับก็มาไลฟ์ให้ดูให้เห็นกับตาตรงนี้เจอแล้วเนี่ย ธรรมดาน้ำมันต้องไหลจากเหนือไปใต้ตอนนี้มันไหลจากใต้มาเหนือแล้วเพราะว่าทางนี้มันสูงกว่าแล้วเนี่ยมันก็เลยไหลจากสูงลงมาต่ำเนี่ยลงนากัน โบกโบกโบกเลยนะนี่คือจุดใหญ่แน่นอนนะ จุดนู้นไม่มีแล้วละไปข้างหน้าไม่มีแล้วเดี๋ยวก็ออกถนนนู้น ตรงนี้ก็เป็นเล็กน้อยเล็กน้อยนี่ก็มีอยู่หลายจุดเหมือนกันที่เห็นมาอย่างเงี้ย เละเทียว เนี่ยอย่างเงี้ยมีหลายจุด นี่ผมเข้ามาจากถนนสายสุพรรณบุรี สายหลักก็หลายกิโลเนี่ยฝ่าความเละเทะมา มาดูให้เห็นกับตา รถเละเลย นี่อันนี้มีหลายจุดย่อยๆครับ ใครอยู่หมู่1หมู่2หมู่3หมู่4เตรียมตัวครับ รับสถานการณ์ถูกโจมตีข้างหลัง ไอหมาตัวขาวนี่ไม่รู้หมาใครเนี่ย หลงมานี่แล้ว ตอนนี้ไม่ต้องห่วง หมาแมวไม่ขาดน้ำ มีน้ำกินทั่วถึง โอเคงั้นผมปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวว่าจะไปดูทางวัดพระนอนจักรี